ละครสั้นเรื่อง เมื่อเราไปซื้อรถคันใหม่และไปเที่ยวนำกัน ไปรับชมกันเลย
พี่จะไปไหนอะ
พี่จะไปซื้อรถคันใหม่
ซื้อของขวัญปีใหม่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เอาตังค์ก่อนนี่หว่า แกมาสิ ฉันขอเอาตังค์1ใบแล้วก็2ใบ 2,000 กลายเป็น 3,000
และแกจะมีเงินมาจากไหนอะแกจะมีตังค์เอามาจากใคร
ฉันจะไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เราไม่มีพ่อแม่หรือเปล่า เออ นี่แก นี่เราจะ อ้าว ประตูทำไมเปิดปาไว้อะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็ปิดเองแหละ ฉันเคยเห็นแบบนี้แหละมาตั้งแต่นาน ฉันเคยเห็นแบบนี้แหละ
เธอออกไปซื้อรถเหรอหรือไปไหน
ไปซื้อรถแล้วก็ไปเที่ยวกันไง เออ เบรกเบรก คงไม่มีรถมั้ง อย่าบอกนะเกิดอุบัติเหตุอะ
แกก็ขับรถดีๆสิ
นี่ไงมาถึงแล้วอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ร้านมันอยู่ใกล้ๆนี่เหรอ
เออ นั่นสิ
โอ้ สวยจริง ฉันชอบมากเลย
เดี๋ยวแก ฉันลงมาก่อนแป๊บหนึ่ง เธอลงมาสิ ลงมาสิ
โอเค
ผมขอซื้อรถหน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคุณลุง เราอยากได้รถ แล้วก็มาดูรถ
นั่นสินะ ก็ได้ครับ เด็กๆ นี่แกจะเอารถคันไหนเหรอเนี่ย ฉันก็เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ฉันชอบสีชมพู
คันนั้นหรือเปล่า
เอาคนละคันเลยเหรอ
ไม่แต่ขี่สองคนไม่ได้อ่ะ ผมขอถามหน่อยนี้ครับ ว่ารถผมน่ะจะเอาไปไว้ทางไหนอ่ะ อ๋อ เด็กๆก็เอาไปไว้ข้างบนนี่ไง อ๋อ เธอเขาบอกว่าเอารถเราไปไว้ข้างบน ดีนะ ขึ้นข้างบนนี่ไงแก แต่ว่ามันไม่มีหลังคาเนี่ย แต่แดดจะร้อนเกินไปใช่ปะแก ใช่ปะ
ใช่สิ
นี่ไงไม่มีหลังคาน่ะ รถจะแดดร้อนไปกี่โมงเนี่ย เราจะจอดรถดีๆ ไม่ใช่จอดมัวไปนะเนี่ย
โอเคถอย
ถอยตืม ถอยตืม เลี้ยว เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย
อย่าซุไปตำฝา ได้แล้ว
เคสเสร็จสักที อู้ เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้เป็นปีศาจ จะเอาลงมาทำไมเนี่ย เออ จับมือกันปะ แต่ <laughs> ฉันลืมไปอ่ะ ฉันหากดโหลดมาใหม่เนี่ย แกมาถึงแล้วไง เอ้ย เมื่อกี้เป็นฮีโร่เมื่อกี้อะ ฉันหลงกดอันนี้
เราจะเอาคันไหนนะ
เมื่อกี้แกบอกว่าเอาคันไหน
ฉันบอกว่าฉันชอบสีชมพู
สีชมพูมันก็เปิดหลังคาได้อยู่นะ เนี่ย แก เปิดกระจกด้วย เนี่ย
โอ้ สวยมากเลย สุดยอด
นี่นะ
ฉันชอบแบบนี้ล่ะ
แล้วชมวิวไปนำทาง นี่มันสามารถดูมือก็ได้เนี่ย เลี้ยวไปเองได้หนึ่ง
โอ้ สุดยอด ทำไมแกไม่จ่ายตังค์ให้เขาอะ
โอ้ย อ่ะ เอาไป 110,000 อ่ะ ขอบคุณ นี่เธอไปกันต่อปะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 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 เจ้านี่มัน โอ๊ย เลี้ยวยากเนี่ย โอ๊ย ทะลุออกมาได้เฉย
ประตูมันปิดได้อัตโนมัติ
อัตโนมัติตัวที่มันเป็นอะไรวะ คิดก็ไม่ออก นี่เธอ เราไปเที่ยวไหนกันเนี่ย อู้ ลมเย็นเย็น ดีนะที่ขับไวก่อนเนี่ย
เราไปเที่ยวดอก
เที่ยวบ้านกันไหม
สวนดอกกุหลาบ
สวนดอกกุหลาบ เออ ฉันรู้ทางอยู่นะ แต่ฉันก็ไม่ลืมหรอก อู้ ขับไวๆ จังเลยอ่ะ
สวนดอก
เนี่ย ฉันขับหอด
สวยจังเลย
อันนี้ เอ้ย อู้ เกือบโดน เอ้ย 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 เกือบแล้วใช่ไหมล่ะเธอ เฮ้ย เบรก เบรก ไฟแดง ไฟแดง เออ แบบเขียวแล้ว ดีนะที่ลืมดูอ่ะ เลี้ยวทางไหนอ่ะ ไปตรงๆ ก่อน เบรก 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 มันเบรกหน้าก็ไม่อยู่นะ ทำไมมันต้องอันนั้นวะ นี่ เดี๋ยวนี่มันทางใต้ดินหรือเปล่า นี่เธอใกล้จะถึงแล้วอะ ต้องขึ้นตรงสะพานนี้อะ เดี๋ยว ทำไมมันเลี้ยวยากเนี่ย นี่เธอสนใจด้วยสิ เธอสนใจด้วยสิ
ไปตรงๆเลย
เออ นั่นสิ ไปตรงๆกันเลย ยาฮู ยกล้อเนี่ย เห็นไหม ฉันขับไวจังเลย เอ้ย ตกขุม เอ้ย ขับบืนบืนอยู่ ทำไมรถคันนี้มันต้องอันนั้นเนี่ย ขนาดเลี้ยวซ้ายอย่างไรเลยเอ้ย โอ้โห เกือบแล้วใช่ไหมล่ะ เธอเกือบแล้วใช่ไหมล่ะ
แกก็พยายามขับให้มันดีสิ
เอ๊ะ ซันเร่งจำสุดเลยอะ เอ้ย แกเอ้ย นี่แกจะมีสติขับไหมเนี่ย ฉันก็มีสติอยู่นะนิดนึง แต่เสาไฟมันก็ทะลุอยู่นะ แกจำไม่ได้ไหมเนี่ย แกจำได้ไหมเนี่ย ที่เราขับรถตามเสาไฟเนี่ย แต่มันออกทะลุใช่ปะ
ใช่
แกจำได้หรือเปล่าเนี่ย ฉันจำได้อยู่นะ อันนั้นปี 2024 นะ แต่ตอนนี้ปี 2025 แล้ว
โอ้ย มาถึงแล้ว ถึงสักทีในที่สุด ไปที่สวนดอกกุหลาบเถอะ
เออ อันนี้มันต้นดอกอะไรนะ ฉันก็ไม่รู้นะ มันมีสนามเด็กเล่นด้วย
อ๋อ ไปเล่นไปอยู่ที่
เอ้ย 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 เกือบแล้วใช่ไหมล่ะ เอ้ย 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 เอ้ย
แกขับรถภาษาอะไรเกือบตกร่องน้ำแล้ว
นี่ฉันถอยหลังก็ไม่หยุดเลยอะ ถอยหลัง โอ๊ย มันดิ้งดึงดิ้งไปดิ้งมาเนี่ย เอ้ย เอ้ย มันเป็นอะไร เอา เอ้ย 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 มันอยู่ไหน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถอยหลังไม่ได้หรือเปล่า โอ๊ย ฉันขอยกรถก่อนนะว่ามันจะไปได้ไหมเนี่ย ยกไซตามะขึ้นไป นี่เธอเสร็จเรียบร้อย ดีนะที่ฉันเอาขึ้นได้อะเธอ
เขาหน้าระวังหน่อยนะ
เออ นั่นสิ เอาเนี่ยเธอ
ฉันอยากชมวิว
เออ ฉัน เออ ก็ได้ ก็ได้ โอ้ย
ขับดีๆนะ เดี๋ยวจะตกน้ำหรอก
นี่พี่ขับไวแค่ไหนเนี่ย เห็นไหม
มาถึงแล้วบ้านซากุระของเรา ในที่สุดเราก็มาถึงสักที เย้
เดี๋ยวเธอ
ว้าว แกทำอะไรอ่ะ
ฉันปิดแล้วทำไมแกลอยได้ยังไงวะ ลงมาสิ
ขึ้นไปข้างบนเถอะ
ฉันหาก็ซื้อรถใหม่ไหนเนี่ย จำไม่ได้หรอ เอานี่เธอ อ่ะ โอ๊ยเธอ
ทำไมไม่รอฉันล่ะ
ทำไมแกอยู่ข้างล่างทำไมวะ ขึ้นมานำกัน กวนตี
ขึ้นไปสิ
เออ นี่แกลืมแล้วเหรอ ว่ารถยนต์น่ะ ว่ามันไปทางนู้นได้ไหมเนี่ย รถยนต์น่ะ
เราขึ้นไปดูซากุระอยู่ข้างบน
อันนี้ห้องกินข้าวและมีห้องพักผ่อน และอันนี้เตียงนอน
ห้องที่นอน
และอันนี้เตาไฟ
เตาไฟอุ่น โอ้ ตอนนี้กำลังอุ่น
เอ้ย อดอุ่น
ไปชมวิวก่อน
ชมวิว ไปกันเถอะ จับมือกัน
โอ้โห สุดยอดเลย
ดีนะที่ไม่ได้มานะ เอ้ย เมื่อทำไมมันติด เอ้ย บันไดนี่อะไรเนี่ย มันติดไปนำทาง เอา มันติดอะไรอ่ะ โอ้ สูงอยู่นะเนี่ย ดีนะ เอ้ย นี่เราไม่ได้ปีนต้นดอกสุกะสก เอ้ย ยังวะ
ต้นดอกซากุระ
เออ เออ นี่แกจำได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้ฉันบอกว่าดอกซากุระอันเนี้ย แกจำได้ปะ
อยู่ที่นี่ชมวิวก่อน สวยจังเลย วันนี้ฟ้าสวยงาม โอ้โห
ปีนขึ้นไปดูสิ นี่แก ฉันปีนขึ้นมาบนนี้ได้แล้วอะ
แกปีนไปทำไมที่นั่น
เออ ลืมไป วิว
แกจะอาบน้ำเหรอ โอ้โห น้ำอุ่นจังเลย
อุ่นๆ สดชื่นแจ่มใส นี่เราไปเจมาดวังชายกันไหมเนี่ย
ไม่ไปก็ได้ เราเที่ยวที่นี่ก่อน อย่าเพิ่งลงไปสิ ดูวิวก่อน
เอ้ย
แกทำอะไรของแก
ฉันโดดลงมาเหยียบ โอ้
ทำไมแกพาปีนหลังคาแบบนี้
เอาตรวจสอบดูสิ อันนี้มันเตาไฟ ดูที่ควันมันออกมาเนาะ ไม่ใช่เหรอ ควันออกมาเนี่ย
ดอกซากุระสวยจัง
นี่แก ถ้าพวกเราลงไม่ได้อะ ก็ลงมาทางนี้สิ ตรงนี้ก็มี เฮ้ย
นั่น
เกือบแล้วใช่ไหมล่ะ
เข้าไปกินข้าวก่อนเถอะ
แต่ว่ามันจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันติดประตูเนี่ย
มา ฉันอยากกินข้าวแล้ว
กินข้าวกับไข่เจียว ดีนะลืมไปเนี่ย ที่เราไม่มีห้องครัวเนี่ย
เราจะทำอะไรดีนะ
เราไปเจมาดวังทรายก่อนไหมอ่ะ ไปซื้อของกินอาหารอร่อยอร่อย
ฉันจะอยู่ข้างบนนี้แหละ
ฉันมาแป๊บเดียวนะ ฉันมาแค่จักนาที ฉันว่า 20 นาที เอานี่แก โอ้ย นี่แกทำอะไรเนี่ย ฉันขอออกไปก่อนนะ ซื้อขนมเคโต้สองอันด้วย
โอเค
เอ้ย นี่แก ฉันจะเลือกเคโต้สีฟ้า และแกเลือกเคโต้สีอันไหน
สีเหลืองก็ได้
สีเหลืองคือแบบเหมือนอันนั้นนะ ฉันขอไปละ เออ ไปก่อนนะวิว ปิดปิด ฉันจะมานี่ได้ไหมเนี่ย เอ้ย ลืมเปิดกระจกนี่ เออ ลืมไป เอ้ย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 เกือบตกขุมแล้วใช่ไหมล่ะ ดี ไปก่อนนะวิว ขับเร็วจังเลยอ่ะ เอ้ย เอา ตกขุมอีก ที่รถคันนี้ไม่ได้ซิ่งเร็วจังเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าเพื่อน อย่าบอกนะว่าน้องสาวฉันจะเป็นยังไงนะ น้องสาวฉัน เฮ้ย ถ้าเป็นสักกี่รอบ รอบ รอบ เฮ้ย เฮ้ย โน ไปก่อนละ เออ เคโต้กินกับข้าวนี่หว่า แล้ว อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจละ ฉันรู้แล้วนะ ฉันรู้ละ ฉันจะซื้อข้าวปั้นแล้วก็ขนมเคโต้ ข้าวปั้นกินกับเคโต้อร่อยที่สุดอยู่นะ แต่ว่ามันก็มีสาหร่ายอยู่นะ เอ้ย เกือบตำแล้วใช่ไหมล่ะ ดีนะที่ฉันขับไวที่สุดเย็นโล เออ ลืมไป ลืมพาน้องสาวฉันมาซิ่งรถนี่ เออ ฉันไปก่อนละ เด้อ เอ้ย ไม่ได้โดนรถชนมั้ง เอารถตู้คันนี้นี่ ข้ามมาทางนี้เลย ยากเลย เอ้ย เอ้ย เกือบชนแล้วใช่ไหมล่ะ โอเค เออ ผมขอซื้อขนมเคโต้สองถุง และซื้อข้าวปั้นสองถุง
ได้สิจ๊ะ
ผมขอซื้อข้าวปั้นสองอัน แล้วก็ขนมเคโต้อันไหนวะ เดี๋ยวผม
เอาอะไรเพิ่มจ๊ะ
ผมขอไปดูก่อนขนมเคโต้
ตามใจนะ
โอเคครับ ขนมเคโต้อันไหนนะ คิดก็ไม่ออก อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ ฉันรู้แล้วนะ เนี่ย ขอบคุณ อ่ะ เอาไป
ขอบคุณนะจ๊ะเด็ก
โอเค
หนู คราวหน้ามาใหม่นะ
โอเคครับ เดี๋ยว เบรก เบรกก่อน ใครโทรหามาเนี่ย เดี๋ยวโทรหาก่อนสิ อันนี้ใครโทรหามา เฮ้ย อันนี้ลูกสาวฉันนี่หว่า ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหลพี่ เมื่อไหร่จะกลับมา
พี่กำลังกลับนี่แหละ นี่เธอโทรหาเรื่องอะไรเนี่ย
ฉันรอนานแล้วนะ
อ้าว ฉันหาก็มาเจมาดแป๊บเดียวนี่
โอเค เจอกัน
อ่ะเจอกันอะไรเนี่ย เจอกันต้องแยกออกจากกันไงไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเจอกัน
โอเค
ฝากซื้อขนมมาให้ด้วยนะ
โอเค ได้เลย เอ้ย รีบไปละ โอ้ย ปวดฉี่อ่ะ ฉันขอไปฉี่ก่อนนะ ฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ ปวดขี้จังเลยอ่ะ ขอขี้ก่อน ล็อกประตูด้วย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ขี้ก่อน โอ้ย ขี้เป็นจักชั่วโมง เดี๋ยว โอเค ขี้เสร็จละ กดชักโครกดีกว่า ไปก่อนนะ อ้าว อะไรเนี่ย อ้าว ไอ้โทรหา เออจะทำไงดีวะ จะทำไงดีเนี่ย โอ้ย โดนรถชนเลย เออ ฉันขอ อ๋อ ฉันเข้าใจละ ฉันขอโทรหาลูกสาวฉันก่อน เออ ไม่ท่าโทรหาก่อน
พี่เมื่อไหร่จะมานะ เดี๋ยวหนูจะเล่นมายากลก่อนได้ไหม แล้วอยากได้รถเพียนเย้ได้แล้วสุดยอดไปก่อนจะตามพี่ไปว้าวว้าวขับรถครั้งแรกในชีวิตสุดยอดเลย ตามพี่ไปสิ นี่แหละเป็นรถสุดยอดที่รถไฟฟ้าในยุคใหม่นี้นะว้าวทำไมขับรถไม่ตรงทางเลยว้าวปีนหั่นปีนนี่อยู่ว้าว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 เก๋ขับรถตายละตายละตายละเบรกก่อนเบรกโอ้ยตายละทำไมพี่นานจังนะไม่มามีปัญหาอะไรบ้างรถมันถลายลื่นไปแล้วขับรถไม่เป็นโอเคเดี๋ยวถึงที่นี่ละขอบคุณมากนะโอเคไปก่อนกลับบ้านได้แล้วหนูก็มีรถด้วยหนูเอารถมาด้วย ไม่ใช่พี่มีปัญหาแล้วมั้ง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปตามดูดิ พี่บอกว่าพี่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต น้องไปดูดิ หรือว่าเจมาร์ก ก็ตามไปตามร้านที่ ตามร้านไข่ร้านค้านั่นแหละ ถึงแล้วดูดิ เห็นพี่ไหม โอ๊ยตายตาย นั่นแหละนั่นแหละเกิดอุบัติเหตุ ไปขับรถไปขวางทางคนอื่นก็แบบนี้แหละพี่นี่นะ ไม่ได้เรื่องเลยพี่
โอ๊ยฉัน เมื่อกี้ฉันจอดไว้นี่แหละเลยและฉันเข้าห้องน้ำเนี่ยแกฉันเข้าห้องน้ำแล้วเลยฉันก็ออกมาดูแล้วมันเขาก็ชนเนี่ย
ใครบอกให้พี่ขับรถไปตัดหน้าแบบนี้
โอ
จอดรถแบ้บนี้ก็ผิดสิ
ย แกจะทำอะไรวะเนี่ย
พี่
เอา
ก็ต้อง
นี่แกเป่าประโยชน์ให้รถหายไปสิ
รถฉันหายไป รถฉันจงหายไป เธอรู้ไหมฉันเก่งขนาดไหนโอ้โห
เก่งที่สุดนี่ โดนรถชนสองคัน
นั่น รถซ่อนแล้วชนซ่อนกันแล้ว
ฉันว่าแล้วนะอันนี้รถลุงเดือนเลยเนี่ยรถลุงเดือน และนี่รถใครวะ
จะทำยังไงบ้างอะ พวกแกทำไมไม่เอารถออกไป
เคาะครบ เคาะ
รถฉันก็มีรถคันอื่นมาตามแล้ว แล้วถ้าทำยังไงเด็กๆเอารถพวกคุณออกไปสิ
เออได้เลยครับ
โอ้ยตายละ ก็หลีกให้เขาตั้งนานก็ไม่มีปัญหาละ
ขับดีๆนะคุณ เอ้ยเกือบแล้วใช่ไหมล่ะ อู้ เดี๋ยวนะ
โอเคได้กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาโอ้ย
อะไร
เดี๋ยว
เธอทำอะไรของเธอ
เมื่อกี้รถชนไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
รถเราเป็นรถที่
โอ้ยชนอะไรของเธอเนี่ย
เธอก็รีบสิไปทำ
เบรก
ไม่ต้องเบรกแค่รีบไปเพราะเขาก็
เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยว
รีบ ไปทำงานของเขา
เดี๋ยวเข้าไปซ่อนใต้ดินทำไมเนี่ย
แล้วก็กลับบ้านไม่ต้องไปแล้ว
เที่ยวบ้านนะ
ไม่ต้องไปแล้วกลับบ้านสิ
เรายังไม่ได้กินข้าวนะไม่ใช่หรอ
ไม่ไปกลับบ้านไปกินที่บ้านก็จบ
โอเคก็ได้แล้วใครบอกฉันมาที่เนี่ย
ไม่รู้เธอมาทำไม
โอ้ย
กลับบ้าน
ฉันขอเล็งจำสุดก่อนนะ ปิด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  อ๋อรถคันรถน้ำเงินเนี่ย โอเค ถึงบ้าน
เธอจำบ้านได้ยังไง หนูจำไม่ได้
รถคันอื่นแล้วนะ รถคันนี้มันก็พัง เอ้า แล้วรถหายไป ช่างมันเถอะ จอดไว้นี้ดีกว่า เผื่อจะ รถจำไม่ได้อันนั้นมั้ง
โอเค กลับบ้านแล้ว
เธอมาสิ เอ้า เมื่อกี้เธอนั่งพื้นอะไรเนี่ย
กลับบ้าน
กลับบ้าน วันนี้สนุกจังเลยนะ
สนุกจังเลย เกือบตาย มีปัญหา
มีปัญหา
รถชนกัน
โอเค เธอเอาข้าวปั้นกับขนมเคโต้ไป
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณนะ
โอเค พี่ขอกินก่อน กินข้าวปั้นก่อน
โอเค
แล้วก็กินขนมเคโต้
โอเค
กินละ
ขอบคุณ
เป็นไงบ้างกัน
ราตรีสวัสดิ์นะพี่ก่อน
ขอให้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะ เป็นยังไงบ้างกันเพื่อนๆ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ โอเคครับทุกคน
ค่ะ บ๊ายบาย ติดตามเราด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยูฮู